เอกสารคือหัวใจของการส่งออก เพราะถ้าทำผิดใบเดียว สินค้าอาจติดศุลกากรได้ วันนี้ผมจะสรุปให้ฟังครับ เอกสารใบที่ หนึ่ง Commercial Invoice เป็นใบแจ้งราคาสินค้า ใช้ระบุชื่อผู้ขาย ผู้ซื้อ มูลค่า และเงื่อนไขการซื้อขาย เอกสารใบที่ สอง Packing List ระบุรายละเอียดว่ามีของอะไรบ้างในแต่ละกล่อง ช่วยให้ศุลกากรตรวจง่าย ไม่ต้องเปิดทุกกล่อง เอกสารใบที่ สาม Bill of Lading เป็นหลักฐานว่าของถูกส่งขึ้นเรือแล้ว ใครถือใบนี้คือเจ้าของสิทธิ์ในสินค้า เอกสารใบที่ สี่ ซี โอ หรือ Certificate of Origin เป็นใบรับรองแหล่งกำเนิดสินค้า ใช้ขอลดภาษีศุลกากรประเทศปลายทาง เอกสารใบที่ ห้า ใบขนส่งสินค้าขาออก หรือ Export Declaration เป็นเอกสารที่ยื่นต่อกรมศุลกากร เพื่ออนุญาตให้นำสินค้าออกนอกประเทศอย่างถูกกฎหมาย อยากส่งออกได้จริง อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะครับ